สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเครื่องซักผ้าฝาบน เวลาปั่นหมาดเนี่ยมันเสียงดังมากๆเลย อันนี้เป็นเครื่องของลูกค้าของผมเองนะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนโช้คไปให้เขานะ แล้วก็มันยังเสียงดังอยู่ เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันนะครับ ตรงที่ผมถ่ายให้ดูตรงนี้จะเป็นในส่วนของโช้คสี่ตัวนะครับ และเราก็เจอปัญหาแล้ว ที่ผมถ่ายให้ดูนี่คือตัวที่มีปัญหานะครับ มันจะสั่นมากกว่าปกตินะฮะ ตรงเหล็กกลมๆนี้ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ เดี๋ยวเราจะไปทำการแก้ไขให้ลูกค้ากันนะครับผม Let's go นี่ก็จะเป็นหลังจากที่เราแก้ไขงานให้ลูกค้าแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ